ทักทายกันค่ะ ในวันที่ฝนตกปรอยๆ ทั้งวันนะคะ ตอนทำยายอ้อยไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะคะ ตอนทำปลาส้มเดี๋ยวทุกคน ปลาเราทำน็อกฟิตไว้นะคะทุกคน แล้ววันนี้เห็นบรรยากาศอึมครึมครึ้มฟ้าครึ้มฝน ยายอ้อยก็เลยไปควักเอาปลาที่เราหมักทิ้งไว้ เราหมักทิ้งไว้แล้วหมักไม่กลิ่นเค็มมากค่ะทุกคน ไม่กลิ่นเค็มมากเนาะ ก็จะมาทำปลาส้มนะคะทุกคน ปลาส้มยายอ้อยทำแบบนี้นะคะ ให้กินง่าย ให้กินง่ายและให้เอาไปทอดเนาะ แบบเวลาทอดก็เอาไปชุบแป้งทอดกินง่ายๆ เลยทุกคน เอาก้างตรงกลางมันออกเนาะ ตรงกลางไม่ใช่กด ไม่ใช่รอเรือหรอก ตรงกลาง เราแบะเหมือนทำปลาเกลือนะคะทุกคน แต่เราเอามาทำเป็นปลาส้มเนาะ ถนอมอาหาร ถนอมอาหารแบบนึง ทั้งหมดทั้งมวลนี้กี่โลยาย ส่วนทำก็ไม่ได้ชั่งปลาไว้หรอก มาดูว่ามันจะได้กี่กิโลเนาะ ก็ขายอยู่ที่โลละ 100 บาทนะคะทุกคน แต่ถ้าใครจะให้ยายอ้อยส่งให้ก็ อันนี้ก็มาจ่ายนะ ค่าส่ง 20 บาท เท่าเหมือนปลาเกลือแหละเนาะ อาจจะได้กำไรลงมานิดหน่อย แต่ก็ปลาเราเองนะทุกคนเนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ ยายอยากโชว์มาก ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ไม่รู้นะ ทุกคนอาจจะถามว่าอร่อยไหมยายอ้อย <laughs> ในส่วนคนทำ คนทำก็บอกว่าอร่อยนะทุกคน แต่ตัวนี้ยายอ้อยเอาหัวออก ยายอ้อยจะทอดกินเลยจ้ะ อาหารของเย็นวันนี้เนาะ อาหารของเย็นวันนี้ ยายอ้อยก็จะทอดกินเลยจ้า โอเค ก็เราก็แพ็คใส่ถุงสำเร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้เราจะไปน็อกไม่ให้มันเปรี้ยวมากนะทุกคนเนาะ เผื่อมี FC บางท่านอาจจะสั่ง ถ้า FC สั่งแล้วเราก็จะได้แพ็คส่งไปเลย มันจะได้ไปเปรี้ยวข้างหน้าเนาะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกมันไม่ได้ไปไหน มันไม่มีอะไรทำ ปลาก็น่าจะหมดสต็อกแล้วล่ะ ปลาหมดสต็อกแล้วนะทุกคน แต่ยายอ้อยว่างๆ ยายอ้อยก็มาทำเนี่ยค่ะ ปลาร้าเนาะ ปลาร้าใส่กระปุก กระปุกละกิโลกว่านะคะทุกคน อันนี้เหมือนกันค่ะ พร้อมส่งค่ะ พร้อมส่ง 120 บาทเนาะ แต่ถ้าใครเอาเยอะๆ เราก็จะลดให้ได้ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ